สวัสดีครับ พวกเราชาว IT Hero นะครับ วันนี้ผมก็จะมีคลิปวิดีโอดีๆ มาแนะนำนะครับ วิธีการเพิ่มบัญชีอีเมล IMAP ในตัว software Thunderbird นะครับ ตัว Thunderbird ก็จะเป็นตัวแอปพลิเคชันอีเมลนะครับ ที่ให้เราใช้งานได้ฟรีๆเลยครับ อันดับแรกให้ไปที่ Google Chrome นะครับ พิมพ์คำว่า Thunderbird นะครับ เข้าไปที่เว็บไซต์ของ Thunderbird นะครับ ก็จะมีให้เราดาวน์โหลดฟรี เราก็คลิกตรงดาวน์โหลดฟรีมาติดตั้งได้เลยครับ เมื่อเราทำการดาวน์โหลดมาเสร็จแล้วนะครับ ให้เราทำการดับเบิลคลิกตัวติดตั้งของ Thunderbird ขั้นตอนการติดตั้งนะครับ ให้เราเลือกถัดไป ชนิดการติดตั้งนะครับ ก็จะมีให้เลือก 2 แบบ คือแบบมาตรฐานและกำหนดเอง ในคลิปวิดีโอนี้ผมเลือกเป็นแบบมาตรฐานนะครับ แล้วก็เลือกติดตั้ง เมื่อตัว software Thunderbird ถูกติดตั้งในคอมพิวเตอร์เสร็จสิ้นนะครับ ให้เราเลือกเสร็จสิ้น เรามาเริ่มเพิ่มบัญชีผู้ใช้ใน Thunderbird ได้เลยครับ ตรงแท็บทางด้านขวามือนะครับ เป็นแท็บเมนู ให้เราไปที่การตั้งค่าบัญชี ไปที่การกระทำบัญชี เพิ่มบัญชีจดหมาย แท็บด้านบนให้เราใส่ชื่อเราได้เลยครับ Email address เราก็ใส่อีเมลที่เราจะเพิ่มบัญชีจดหมายเข้าไปนะครับ เมื่อเราทำการใส่ Email address Password เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราเลือก Continue ในกรณีที่บัญชีอีเมลของคุณเป็นแบบ IMAP นะครับ ตัวระบบของ Thunderbird ก็จะรีเช็คให้เลยนะครับ อย่างนี้มันก็จะโชว์ให้เราก็กดดันได้เลยครับ เมื่อเราทำการเพิ่มบัญชีจดหมายอีเมลใน Thunderbird เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัว Thunderbird ก็จะขึ้นให้เรากด Finish เราก็กด Finish ได้เลยครับ ก็จะมีนะครับแถบอีเมลเรากล่องขาเข้า ก็จะมีกล่องขาเข้าให้นะครับ แล้วผมจะลองทดสอบส่งเมลออกดูนะครับ อันนี้ผมทำการส่งอีเมลออกไปที่ Outlook นะครับ ก็จะมีข้อความถูกส่งออก เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ในการเพิ่มบัญชีจดหมาย IMAP ในตัว Thunderbird นะครับ คลิปวิดีโอนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะครับที่เข้ามาชม หากใครมีคำถามหรือข้อสงสัย แอดไลน์แอดมาคุยกับเราได้นะครับ ช่วยดูแลปัญหาทางด้านไอทีของคุณนะครับ ก็สุดท้ายนี้ฝากกด Subscribe กดกระดิ่ง แล้วเจอกับพวกเรา IT Hero ในคลิปวิดีโอใหม่ๆ ถัดไปได้เลยครับ วันนี้ขอบคุณครับ